สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ deck พาลาดินสมบัตินะครับ ซึ่งเป็น deck ใหม่ครับที่ได้มาจาก mini set นะครับ เนื่องจาก mini set ที่มาใหม่เนี่ยมันเพิ่มการ์ดขุดให้กับพาลาดินขึ้นมา แล้วก็เพิ่มรางวัลนะครับ ให้กับพาลาดินด้วยนะครับ รางวัลคือเนี่ยครับตำนานมังกรอาเซไรนะครับร่ายสี่ได้ห้าห้านะครับคำรามสู้ศึกมอบบวกสามบวกสามให้ minion ใบอื่นทั้งหมดในมือใน deck และสนามฝั่งเรานะอาจจะเป็นตัวปิดเกมก็ได้นะครับในการมอบบวกสามบวกสามให้ minion บนสนาม หรือจะเป็น มอบ buff ให้บนมือหรือบน deck ของเรานั่นเองนะครับ อีกทั้งยังมีเวทมนต์ปิดเกมนะครับที่ เป็นเซอร์ไพรส์นั่นก็คือเห็ดขุดค้นนะครับร่ายสามนะครับมอบวายุพิโรธนะครับและโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้ minion หนึ่งตัวขุดค้นสมบัติหนึ่งใบนะครับที่ว่าเป็นตัวปิดเกมก็เพราะว่ามันมอบวายุพิโรธนั่นเองนะครับ ถ้าเรา buff minion เราบนสนามแล้วเราลงใบนี้มานะครับ มอบวายุพิโรธให้ก็ตีเข้าหน้าไปสองทีตับตับสมมติเราได้เป็นสมมติอ่ะสิบหรือว่าแปดก็ได้แปด สามหรืออะไรอย่างนี้นะครับแปด หนึ่งแล้วแต่นะครับที่เราจะ buff มาได้นะเราก็ตีเข้าหน้าไปเลยตั้มตั้มครับสองทีอาจจะตายได้แบบเซอร์ไพรส์เลยนั่นเองนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ เจอกับเดดไนท์
ใครก็หนีโทสะของข้าไม่พ้น
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
ไม่เอาครับ มีขุดด้วยหนึ่งใบ เอาไว้ไหมไม่เอา เอาค่าลายหนึ่งขึ้นมือก่อนดีกว่า ไม่ได้ค่าลายหนึ่งซะด้วยปะโถ กาค่าลายหนึ่งตั้งเยอะมาแล้วนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ลงครับ
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
เสร็จแล้ว
ผู้ช่วยเชฟบับหนาลงมาแล้ว
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
ขุดไปครับ
เผ็ดเกินไปแล้ว
ตีหน้าจบ turn ได้การเวทมนต์มาบวกสองบวกสองให้ minion หนึ่งตัว แล้วก็สุ่มยิงสองใส่ minion ศัตรูหนึ่งตัว buff ครับนี่
รู้อะไรไหม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
ตัวนี้ลงมาจะ buff บวกหนึ่งให้ minion ของเราบนมือทั้งหมดนะครับ
รายงานตัวครับ
อย่าเอาจอบเข้าไป
ตีหน้าไป คาไลโดโซร่างฟอสซิลก็มาอุ้ยยิงสองทั่วสนาม
ใบบัวเล่นโคตร
เลวมาก อืมลงไหมตัวนี้ยังครับ ลงเหรอ buff แล้วขุดคืบคืบ หรือว่าลงนี่มาลงนี่แหละ ขุดด้วย
เสร็จแล้ว
จบ turn ครับได้สี่ห้าตีแล้วสูบชีวิต
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
ขุดไป แล้วไงผ่านอย่างนี้เสร็จครับล้างบอร์ดสิจ๊ะลายห้าครับ ตัวนี้จะบวกพลังให้ minion เราสองสองนะและสร้างความเสียหายเท่าพลังโจมตีให้ minion ตัวอื่นทั้งหมด ตีครับไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องสนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายนะครับจบ turn แล้วมันจะตาย อ่ะไม่ตายเหรอตายดิจบ turn เขานะครับมันจะตาย
ยิ่งขัดขืนเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี
เจ็บไป
ไม่ปราณีเจ้าแน่
เจ็บเจ็บนิดหน่อย ตายหมดเลยนะครับพวกนี้ อือหือได้ขุดอีก หรือว่าตัวนี้ดี ขุดมา
รายงานตัวครับ
ตีวินเนียนไป แล้วเราก็มีขุดอีกครั้งแล้วสำหรับโคโลไลดอล ร่างฟอสซิล หืมขุดพลังฮีโร่ตีตัวนี้ ยิงทิ้งหมดเลยครับโอ้โหหลายกาด ขุดอีกครับ จบ turn ได้รับเอฟเฟกต์โบนัสแบบสุ่มสองอย่าง ขุดสมบัติทำไมได้แค่พิษมาล่ะมีอะไรบ้างเนี่ย สุ่มชีวิตด้วยโอเคสุ่มชีวิตกับพิษ ต่อไปเราจะ buff แล้วนะครับนี่ตัวนี้มังกรอาเซไรมาแล้ว ไม่ตาย
เจ้าได้รับทันทรมาน
เฮลยา บัฟครับ ตีตัวนี้ไปเหรอ ตีหน้าดีกว่ามั้ง นี่ด้วยเลยวาชุพิโรธ ตี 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 เรียบร้อยตายไปเลยครับเจอวายุพิโรธอย่างที่ผมบอกตัวปิดเกม อูเจอร์
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
ออกมาครับเอาแค่นี้พอนะครับเก็บไว้แค่นี้ก่อน ได้โยกย้ายขึ้นมือถือว่าดี
ตะวันแดงส่องแสง
นี่เหมือนกัน
ตะวันแดงส่องแสง
มีเหมือนกัน อือหือ โยกย้ายไปเล
ความ
ย
วันนี้นองเลือด
ตีหน้าไปครับ
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
อือหือ อืม
วันนี้นองเลือด
ไปผัดกันลงไปครับ มีเหมือนกันนะครับสำหรับมังกรตัวนี้ที่ตายแล้วจั่วเวทศักดิ์สิทธิ์ ต้องฆ่านะตัวนี้นะ ขุด อู้ จั่วด้วยไป
เสร็จแล้ว
อือหือโยกย้าย ตายครับ
รายงานตัวครับ
บัฟ ตัวอย่างใหญ่ทำยังไงดี อันนี้บัฟมือไม่มีประโยชน์เลยสอง เรียกค่าได้หนึ่งลงมาโหจะตายหรือเปล่าเนี่ยเราฆ่าไม่ได้ซะด้วย เธอหน้ามี
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
อืมทำอะไรไม่ได้นี่นะ
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
ตะวันแดงส่องแสง
อาจจะตายก็ได้นะถ้าเขามีวายุพิโรธใส่ตัวนี้นะครับ เรายังมีมังกรอยู่ช่วยได้
ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จงเปิดใจรับแสงสว่าง
เข้ามา เราเปลี่ยนได้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสองสองนะครับ
ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า หยุดความขัดแย้งเดี๋ยวนี้
อือหือ
เผ็ดเกินไปแล้ว
วันนี้นองเลือด โอ้น่าเสียดาย
มีเหมือนกันนี่เราเป็นสองหกด้วยอบิตัส
แดดทะเลทราย ช่วยข้าฉายแสงแรงกล้า
ตะวันแดงส่องแสง
รายงานตัวครับ
อืมนี่ไงเสกเป็นหนึ่งหนึ่งให้หมด
คุณพระช่วย ทำไมที่นี่เลวร้ายจัง
อือหือ เออลืมใช้ปะโถเอ้ย ลืมใช้พลังนะครับแล้วก็โมแต่เล่น อือหือลงมา
รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ
ความหวังริบหรี่ แต่เราจะสู้
อู้รำคาญ
รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ
บวกพลังครับให้มินเนี่ยนหรือว่าจั่วดี จั่วดีกว่า จบเทิร์น
เกิดใหม่ในรูปลักษณ์ของข้า
ยังไงดีเพื่อน ก็เข้านั้นครับตีได้มาทีละสองเท่านั้นเองนะครับ ไม่คารนา
รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ
ไม่คารนามือ
รายงานตัวครับ
ตายไหมเนี่ย
ชัยชนะเป็น
เรียบร้อย ประประเบอผ่านไปสองตา ของเขาไม่ใช่ได้ขุดด้วยนะครับพาลาดินธรรมดา ลงไปก่อนเลยผู้ช่วยเชฟบาปหนา
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
เมื่อตายก็ได้ Silver Hand ขึ้นมือนะครับซับซับสองตัว ไม่ได้ไม่เป็นไรครับลงมาก่อนพ่อค้าอาวุธ
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
เผ็ดเกินไปแล้ว
บวก buff บนมือไปก่อนตัวละหนึ่งหนึ่ง คอย ขุดแล้วก็ลดค่าร่ายนะครับ
ตะวันแดงส่องแสง
เผ็ดเกินไปแล้ว
โอ้น่าเสียดาย
ตีครับไม่สนครับลงไปตีอย่างเดียว ดูเขาทำ เคลียร์บอร์ดเฉย ไม่เป็นปัญหาครับลง minion ไป
รายงานตัวครับ
โยกย้าย
ความหวังลุกชู
ตะวันแดงส่องแสง
แต่เราจะสู้
ต้องฆ่าด้วยตัวนี้นะครับมันได้เกาะตลอด อือหือ เพิ่มเกราะด้วย
จงชดใช้
วันนี้น้องเลือก
ตีตีตี น่าจะเป็นเด็กการ์ดไม่ซ้ำนะครับ วอริเออร์นะครับมาใหม่อยู่แล้วทำยังไงดีค่าตัวนี้อ่ะ ห้าอุ้ยหมดเลยนี่หว่าเคลียร์บอร์ด อ๋อยังไม่เคลียร์เลยหนึ่งตัว อือหือ อืม buff ดีกว่าเนาะ
รายงานตัวครับ
ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
ตี ทำไมผมถึงอยากใช้ใบนี้เพื่อเรียกออกมาครับหนึ่งหนึ่งเพราะว่ามันจะได้เหมือนการแบบรีดเด็กเรานะครับเหมือนการจั่วนั่นแหละง่ายๆนะครับออกมาอีกสองใบนะครับจะได้จั่วใบอื่นที่เราต้องการจั่วมากกว่าขึ้นมือ <coughs> ใบขุดใบเขิดอะไรอย่างงี้ ได้เหลือสามสามซะด้วย เอาขุดต่อ ลงครับ อ่ะโลศักดิ์สิทธิ์วายุพิโรไปเลย
จงชดใช้ จงชดใช้
ตีตีครับ เดี๋ยวน้อยก็วายุพิโรนะครับค่ายากนิดหนึ่งเอ้ยมีโลศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ รายเจ็ด ฆ่าแมงนี้ ตาย ออกฆ่านี้ตายโอเค บัฟมือมา เอ่อตีก่อนดีกว่า
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุก
รายงานตัวครับ
ตีครับบัฟมือด้วย ใบขุดอีกใบเดียวเท่านั้นแหละ เราก็จะได้มังกรสุดเท่แล้วนะครับ ใบไหนก็ได้ครับที่เป็นใบขุดนะมาเหอะ ว้าว
อีกฝ่ายคือข้า
ยังไม่ขุดครับลงตัวนี้แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็มีโล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับค่ายาก ฮิวจัว ลงรีโนมาเคลียร์บอร์ด เจ็บ ยิงเพิ่มเกาะ แล้วก็ขุดฆ่า มาแล้วนะครับ ตัวขุด
รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ
ไม่รู้อะขุดอย่างเดียวอะ ลงอย่างเดียวอะครับ
ความผิดพลาดในอดีต
โอ้โห บ้าบอ เหลือแมงเขาอยู่แล้วนะครับ อือ น่าจะแพ้แล้วมั้งเนี่ย
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่มีประโยชน์เลยครับใบนี้นะ
รายงานตัวครับ
หมดมือครับเคลียร์
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
เราไม่เหลืออะไรเลย น่าจะแพ้นะครับสำหรับตานี้นะก็ให้เขาจบเกมไปนะครับ หมดบุ๊กแล้วมาโดนลีโนตะกี้นะครับแย่เหมือนกัน ใบหลังบอดหมดแล้วด้วย อือหือ
ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า
จัว เอาเร็วอย่าค้างสิคะ เดี๋ยวหาว่าผมออกอีกอ่ะ อือหือ
เทียนเบากว่าท่าน
เกิดใหม่ในรูปลักษณ์ของข้า
เรียกเอ่อเอานี่ไหมจั่วเหรอจั่วได้การ์ดไม่มีกับประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าดีสุดแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว
ไม่ว่าอันตรายแค่ไหนข้าก็จะออกผจญภัยเพื่อค้นพบ
เสือชาลีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
ยังไง มันฆ่าได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ
ข้ารู้ข้ารู้
ระเบิดผิดแผน
พูดไปใครจะเชื่อ
ทำไมอ่ะ
รีบหน่อยแล้ว
เอาเอาเร็ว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 
พรสวรรค์ด้านการมาช่วยเรารู้แจ้ง
เบากว่าท่าน
อือหือ ฆ่าตัวนี้เหรอ ขุด ว้าวใบยิงสอง
ศัตรูต้องถูกชำระล้าง
รายงานตัวครับ เสร็จแล้ว
ผ่านครับหมดมุกแล้ว มีอะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดมุกแล้วจ้ะ รีบมาฆ่าฉันเลย เหลือ เอ่อ ไอ โอ Silver Wing นะครับที่ตายแล้วจั่วเวทศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในเด็กไม่มีเวทศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
อดีตไม่อาจผูกมัดข้าไปตลอดกาล
มีเซอร์ฟิลลี่ มีเห็ดขุดค้น มีสวนประธานพร
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา
พลังเขาสามสิบสาม ถ้าจั่วเซอร์ฟิลลี่เนี่ยผมจะเล่นต่อนะถ้าจั่วไม่ได้ก็คือยอม ไปเรียบร้อยครับ ยอมตาย
ข้ายอมแพ้แล้ว
หมดแล้วนะครับในเด็กเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเสียเวลา เอ้า พาลาดินเจอกัน ก็มา
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
เอาออกครับสองใบ จั่วการ์ดมาซับแซบ ได้รัศมีแต่งตั้งตัวแทนก็โอเคอยู่
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
มีเหมือนกัน
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
<coughs>
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
ขุดดิขุดสิ
เทียนเบากว่าตั้งเยอะ
อู้ยิงหนึ่งเหรอยิงไหม ไม่ยิงอะ
จงชดใช้
หนึ่งหนึ่งปะกันนะครับตัวเล็กๆ
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
อือหือ
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
โอ้โหเล่นผิดเหลือตัวเดียวโถเอ้ยลงทำไมเนี่ย ลืมดูไปแล้วมีตัวเวท
ตะวันแดงส่องแสง
อือหือ
โอ้น่าเสียดาย ฮะ อะไรเนี่ย จริงดิ
ฮิวสิครับ ของเขาโชคดีนะที่ได้โยกย้ายขึ้นมือแต่เราไม่มีนะครับ ถ้าเขาไม่ฆ่า turn ห้าเรามีนี่พละกำลังของ keeper นะครับล้างบอร์ด แต่ถ้าตัวนี้ตายแล้วก็ได้จั่วโลไอจั่วเวทศักดิ์สิทธิ์ ตีอยู่แล้วนะครับแลกอยู่แล้วครับตัวนี้
รายงานตัวครับ
เจ็บเลย เอ๊ะตัวนี้ก็ดีนะลงไป จบเธอจะตายไปเนี่ยถ้าเขามีบัฟแล้วก็อาจจะตายก็ได้นะ บัฟไอตัววายุพิโรธนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
รายงานตัวครับ
แจ๋วเลยไม่ยอมฆ่า ขอบคุณครับ ตีฮิว เราเท่ากันแล้ว
ตะวันแดงส่องแสง
รายงานตัวครับ
อือหือ ไม่มีปัญหาเพื่อน
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ คุณพระช่วยทำไมที่นี่เลวร้ายจัง
เป็นแมงงองแงงไปซะ ตรงนี้ครับเมื่อเราขุดค้นไปแล้วสองครั้งเมื่อลงมาจะเปลี่ยนมินเนี่ยนศัตรูทั้งหมดให้เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ อืม ไม่รู้สึก มาเหอะ อืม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  ลืมบัฟก่อนนะแล้วค่อยตีปะโถเอ้ย แล้วไง เรียบร้อยยอมตาย ปรับประเบอก็จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้สำหรับพาลาดินขุดนะครับก็เล่นประมาณนี้เลยนะเจอกันใหม่ episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ